เรื่องจริงสู่ภาพยนตร์ จากเหตุการณ์ที่สาวจีนถูกสามีผลักตกผาแต้มเพื่อหวังฮุบสมบัติ ล่าสุดทางจีนได้เอาไปสร้างเป็นหนังเรื่อง Lost in the Stars ทำรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์จีนราว หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยเค้าโครงของเรื่องก็เป็นการสืบสวนตามหาความจริงในวันที่เธอหายไป ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายที่จีนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนที่หวังหนานสาวจีนเจ้าของเรื่องไปชมภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงของตัวเธอเอง ก็ต้องบอกเลยว่าเธอเข้มแข็งมาก แต่ลึกๆเธอก็คงจะฝันร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ โดยหวังหนานก็ได้ออกมาเผยถึงรายละเอียดที่ไม่เคยเล่ามาก่อน เพราะเธอต้องรวบรวมความกล้าหาญเป็นอย่างมาก เธอเล่าว่าหลังจากเกิดเรื่องราวดังกล่าว แม้ลูกในท้องของเธอจะปลอดภัย แต่สุดท้ายเธอก็ต้องเสียลูกไปอยู่ดี
他说要带我去看海，我想在那一刻告诉他。
为何绚烂叫人扑空？为何爱我真？
นับว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆที่เธอรอดมาได้ เพราะจากเส้นทางแล้ว จะเห็นเลยว่าผาแต้มทั้งสูงและเต็มไปด้วยโขดหิน หากวันนั้นเธอไม่ได้กลับมา ป่านนี้สามีของเธอก็คงจะมีความสุขบนกองเงินกองทองของเธอเป็นแน่ แต่กฎแห่งกรรมก็ยุติธรรมเสมอ ปัจจุบันสามีของเธอชดใช้ความผิดอยู่ในซังเต
จากกันไปไกลโดยไม่ทันที่จะเอ่ยคำร่ำลา
ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคู่สมรสจีนคู่หนึ่งมาเที่ยวผาแต้มภรรยาตั้งครรภ์ห้าเดือน พอเดินมาถึงที่หน้าผาสามีก็โอบกอดภรรยาเอาไว้แน่นและพูดว่าคุณไปซะเถอะ จากนั้นก็ผลักภรรยาตกเขาปรากฏว่าภรรยากับลูกในท้องรอดมาได้อย่างเหลือเชื่อ ทีมกู้ภัยได้ส่งโรงพยาบาล เพื่อให้แน่ใจว่าภรรยาจะไม่พูดความจริงกับตำรวจ สามีก็ประกบติดอยู่ตลอดเวลาตำรวจมาสอบสวนภรรยาที่โรงพยาบาล เธอก็ไม่กล้าเล่าเพราะสามีอยู่ในห้อง จึงบอกไปว่าตัวเองพลัดตกลงมาเอง แต่อาศัยจังหวะที่สามีไม่ได้มอง จับมือตำรวจแป๊บหนึ่ง ตำรวจเข้าใจ จึงบอกว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ออกไปบอกหมอให้หาข้ออ้างเชิญสามีของเธอออกจากห้อง พอหมอเชิญสามีออกจากห้องได้สำเร็จ ตำรวจก็แอบเข้ามาสอบสวนใหม่ ภรรยาจึงได้เล่าความจริง กลายเป็นเรื่องราวเหลือเชื่อที่ไม่คิดเลยว่าคนเป็นสามีจะกล้าทำกับเมียและลูกของตนเองขนาดนี้ ซึ่งเดิมทีพื้นเพของฝ่ายชายมีฐานะยากจน ต่อมาได้แต่งงานกับหญิงที่เป็นลูกคนรวยทำให้เขาหวังจะฮุบสมบัติของเธอนั่นเอง โดยหนังเรื่องนี้ผู้กำกับก็ได้นำพล็อตเรื่องจากผู้หญิงคนนี้มาเปลี่ยนชื่อตัวละครเปลี่ยนสถานที่ทั้งหมด และทำออกมาเป็นแนวสืบสวนที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ เป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายคนได้ดีเชื่อว่าการได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวในอดีตจะทำให้หวังนานรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกปมในใจและทำให้เธอยิ้มได้กับมันอีกครั้งค่ะ
当时握我手的时候，他说
这个要去哪里买？
you you safe you safe 啊，我认识他，我认识他，哎。等等一下。
来，来，我拿。